กาละแมมีชื่อในกลุ่มพนักงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่อง สาม ประกาศลดระลอกใหม่ สื่อดัง ที วี ดิจิทัล วอทช์ ดอท คอม รายงานว่าจากข่าวช่อง สาม ได้ประกาศลดพนักงานอีกรอบ โดยเป้าลดพนักงานกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนพนักงาน หนึ่งพันสองร้อย คน ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป ได้ปรากฏว่าหนึ่งในรายชื่อพนักงานที่ถูกปลดก็คือกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ และนีน่ากุลนัดดาปัจฉิมสวัสดิ์ ซึ่งเป็นสองรายชื่อพนักงานฝ่ายข่าว จนทำให้พนักงานหลายคนต่างแปลกใจ เนื่องจากไม่ทราบมาก่อนว่าทั้งคู่มีชื่อเป็นพนักงานประจำ รายงานข่าวแจ้งว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา นายสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์ กรรมการผู้อำนวยการสายงานธุรกิจทีวีบริษัท บี อี ซี World จัดประชุมแผนการลดขนาดองค์กรให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและแนวทางธุรกิจและลดความซ้ำซ้อนในการทำงาน พร้อมยกเลิกบางแผนกที่ไม่จำเป็น โดยเน้นคัดเลือกพนักงานที่มีคุณภาพเอาไว้ เพื่อให้องค์กรสามารถรับมือกับปัญหาจากพิษเศรษฐกิจทั่วโลก และการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่กำลังส่งผลกระทบอย่างหนักต่อธุรกิจทีวีดิจิทัล อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามความชัดเจนกันอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ